สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดัมซิ่งจ้า
มาวันนี้เนี่ย
รีบกินเด้อมาสิอืดซื้อของหวานมาฝากทีมงานจ้า
ไม่นี่แหละเขาเฮ็ดงานอยู่
สิบบาท
สิบบาท
เครียดเองก่อน
เก็บเงินด้วย เก็บเงินไปทาง
เครียดเองก่อน
เก็บเก็บเงินไปทาง เอาไปแจกเฮียหมู รีบกินเลย เดี๋ยวมันอืด
ยัง
เดี๋ยวมันอืด
ตอนนี้
เอาสีไหน สีเขียวหรือสีแดง
เอาสีผสมแกะออกมันหูดออกดิ
น้ำหวานถุงหนึ่ง
ไม่ให้หน้าบ้านหรอ
เอาละวะ
เอาไป
เอาใส่ต้นนี้ไว้ให้ลุงตองเลย เอ๊ะแม่ว่าอะไรก็ยายเอาไปว่าอะไรกัน
หมด
ยาขาหมดมึงสิขาลูกย่างหอมวะ
สิบบาท
สิบบาท เอาไปแจกป้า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 
เอาสีอะไรป๊าป๊า
กิน ป้าป้า
ยังไงวะหมู
เฮียสีอย่างเฮีย
น้ำยังไงวะ
ทำเฮียเบิ้ง
นี่โจเลย
พอทำงาน
ว้าวเดี๋ยว
พอมากินของหวานกันเด้อพอเด้อเข็นซื้อมาฝากนี่
สิบบาท เอาสีไหน
ไปเทใส่ถ้วยไหมเขาเลยคำมากมากินของหวานคำมาก นี่เอามาวางไว้นี่นี่แล้วเอาถ้วยหน่อยมาส่งให้พอ
เอาหลายบ่
ถ้วยหนึ่งเอาถ้วยเล็ก
เอาสอนตัว
น้องแดนหุงข้าวเที่ยงไหน
เอาจะสวยเอาอีกบ่
ไปเอามาอีกมาสิอิ่มกันบ่คนตาเป็นกอบหุงเขาไม่ยันแต่มันเหลือไหม
เอา น้ำเอาของอ่ะ
บอกจักเทือบ่จำ
เนี่ย
หุงข้าว
เป็นไง
บอกให้หุงหุงหลายๆโหลดมันเหลือก็ให้กระสร้างมันดีกว่ามันบ่อิ่มกัน
แม่โอ้แม่ให้เอาสีแดงให้พ่อ
สีร่วมมิตรไปตลาดมามื้อนี้พาหมา
ไปหาหมอ
พาหมอไปหา
หมอ
พาหมา
ไปหาหมอหมา
ไปหาไปหาหมอหมามาหมาเป็นแผลหมดไปเจ็ดร้อยบาทแล้วก็ไปเอาอะไรรถเกียวมาเบิร์ดไปแปดร้อยบาทแล้วก็ได้สีมานำค่ะ
ทั้งหมดหนึ่งพันห้าร้อยบาท
หมดสามพันพอดีมันนี่สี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 นี่จ้ะเขาสีเอาเป็นเฟดสีเฟด แพงอยู่พี่น้องชุดนี้กะ พันพันสอง ชุดนี้พันสอง พ่นสี โค้งรถค่ะ
เสร็จแล้วคุณแม่
เอาไปป๊าป๊าไป <laughs> เอาไปอีพอ อย่ามาเอิญป๊าป๊าป๊าโปอยู่นี่
อ้าว
เดี๋ยวมันอืดรีบกินเลย แดนแดนคัดมังนี่บอ แดนคัดบอ มันมันคุยนะ นะเพาะนะ บามากของหวานบอบามาก
ดอกแรก
บบามากบามากดอกบามากมักแต่น้ำกระท่อม ว้ายรถเกี่ยวสับเปลือได้สีแล้ว ของหวานอยู่คุณ คนสีว่ามามากไหม บ่มากเปลี่ยนสังกัดแล้วพี่น้อง นี่นี่ สร้างสีให้เป็นสร้างสีแห่งสับเปลือ หัวเขียวอ่ะ
ติดหัวเนาะ
บังอาจ
คือสียังมา
สีน้ำเงิน เขาเทรถเฟสเนาะ
สีน้ำเงิน เอายังไง เอาแล้วแล้ว
ที่แรกก็สีเอาสีเหลืองแล้ว สีเหลืองงามตา
เอาเหลืองเพชรเจริญไหมงามไหม สักหน่อยเขาก่อนไหม เหลืองชมพู
เหลืองน้ำเงิน จะเอาช่วงล่างสีเหลืองเหมือนเดิม น้ำเงินเหลือง อาจารย์เขาเขี่ยมพี่น้อง โอ้ยบางการเฮ็ดสีสับเปลือ จำบ่จำบ่ ห้อยเขี่ยมมันอยู่บ่ล่ะนี่ฮะ คือเป็นหูจงโปงจริงปิงจังปางอยู่นี่ฮะ ว้ายสีเขียว เขียวอองตอง เขียวอองตองบ่พี่น้อง เอาเขาเชื่อมซ้ำนี่บ่ลายนี่เขาบ่เชื่อมบ่เขาเชื่อมลายเดียวบ่อ๋อเจนึกว่าเขาจะเชื่อมไว้สี่มุมเลย เชื่อมในทั้งทั้งทั้งล่างบ่เชื่อมเหรออ๋อยอ๋อยสีเขียวงามเลยพี่น้องพูนของหวานเบามาก นั่นกินต้นนั่นก็ได้นั่นเบามากนั่นของหวานนั่นโอ้ยบ่หักค่าแรงดอกของหวานสิบบาทหนึ่ง
เอามังกรมังกร
เขาว่าของหวานเขามักเขามักน้ำกระท่อม นั่นนั่นของหวานนั่นท่านอยากแล้วแต่เลยลูกไม่ได้ให้ซ่อนหมอยกถ้วยสดเลย ไหน ยกสดสิ <laughs> ยกสด <laughs> บำรุงกันพี่น้องย่านจอยย่านสามีจอยย่านทีมงานจอยค่ะมึงปิดฝาหม้อเขาก็บ่แน่นค่ะ ลูกไส้ของเขาอืม
คือสีนี่นะแม่
กะสีน้ำเงินแก้วเนาะก็ได้ว่าน้ำเงินแก้วโอ้น้ำเงินเกล็ดน้ำเงินเกล็ด
เท่าไหร่สามร้อยห้าสิบบอก
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อย
โย
ถามคือว่าสามร้อยห้าสิบ
บางคนนั่ง
มันมีแบบถือดิ
เรียกกันนะ
น้ำเงินธรรมดาสามร้อยห้าสิบ
เอาน้ำเงินแก้วไหมถามมือนั้นไหม
กูไปทานน้ำเงินกูซื้อน้ำเงินเกต
น้ำเงินเก็บ
จ้า ชุดนี้มันพันหนึ่งร้อยน่ะ
เข้าผืนเสียนเอา
บ่หูเขาจับให้
เอาคือสีเทา
เขาจัดจัดชุดมาให้นี่
เอาคือสีบันแล้วมันจะมุกบ้าโอ้มันเขาบอกกูสั่งเลยกูสั่งเลย
มึงจะเอาสเตอร์ไปยังไง
โอ้โห
ที่ผม
ผมบอกว่ามาครับ
ว่าสิซื้อกระป๋องมาแล้วเฮาบ่ได้ใส่กระป๋องละ
ไม่ซื้อหน่อยไปไปซื้อสีสมมากก็นี่มันซื้อสีสมมากพ่นสเตอร์ก่อน
นี่นี่นี่สีฟ้าดินี่
มาพานมาสีสมกับป้องนึงไปแล้วแล้วมันก็ทิ่มอ้อมทาง
เสื้อสีฟ้ามาหยังน่ะ
ก็ปลาลวงอีหยังโมโหบอกไปพูด
พุ่นน่ะ
เดี๋ยว
ให้ได้ใส่เด้อมื้อนี้พอได้ถ่ายแหน่เด้อ
ใส่แท้แล้ว
ตะแกรงก็ใส่เรียบร้อยแล้ว
อันเด้งยังไม่ได้อยากให้มันแล้วเลยพี่น้องมันมีหน้าไทย
เข้าทองนี่แป๊บเดียวสุกเด้อ
สีปุ้ย เอลวะล่ะเอลวะล่ะจาน
บ่ ธรรมดาเลยอบตว่า ว่าเดี๋ยวเลือดเดี๋ยวเลยเปลี่ยน
แต่ว่าถ้าจะแตกมึงอันเล็กกูประจาเป็นเลย โต๊ะนางกูยังหนากูอยู่
ไปเอาของเจ๊กวางก็อยากเว้านำอยากเว้านำลูกค้าก็เต็มร้าน ของสัปเหร่อบ่ทันแล้ว
ไก่เฮ็ดมันหก
มันก็กองไว้อยู่หม้องนั่นแหละ ยังไม่ได้ทำเลยพี่เพิ่นว่า มันมันคือติดกันแท้มูเล่น่ะแหม
เนี่ย
ใส่ไปแล้วคือติดกันอะเยะอะเยะจั่งซี้
เอาหน้ากากนั้นมันมาเปลี่ยนกันไป เนี่ยบ่เห็นหงกัน มืดโพด
ตู้ของมึงเนี่ยมาแจกแห้งโพดแจบตา
ได้เบิด
ฮ่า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  เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปใหม่คลิปต่อไปจ้ะพี่น้อง ครบสิบนาทีแล้วจ้ากดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ได้เฮ็ดสีรถแล้วของสัปเหร่อนี่ บ๊ายบายจ้า